โอเคครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น การใช้อำนาจตุลาการ ทางศาลนะครับ รัฐธรรมนูญกำหนดศาลไว้สี่ประเภท ได้แก่ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลยุติธรรม ศาลปกครอง และก็ศาลทหาร ต่อมานะครับ ฐานะและ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับก็คือหนึ่งพระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็น ที่เคารพสักการะผู้ใดจะ ละเมิดมิได้นะครับ ต่อมานะครับสองพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับมา รัฐมามกะและ ศาลรัฐธรรมนูญ ทำ สามนะครับ พระมหากษัตริย์ดำรงตำแหน่งจอม จอมทัพไทยนะครับ โอเคสี่นะครับพระมหากษัตริย์ไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่ จะ สถาปนานะครับฐานันดรศักดิ์ และพระราชทานเครื่องราช อิสริยาภรณ์นะครับห้านะครับ พระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็น ประธาน ประธานองคมนตรีและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกินสิบแปดคนนะครับย้ำไม่เกินสิบแปดคน เป็นองคมนตรี ต่อมานะครับ หกการแต่งตั้งและให้ ข้าราชการ ในพระองค์พ้นจาก ตำแหน่ง เจ็ด พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่ง พระราชอำนาจในการแต่งตั้ง ผู้ใด ผู้หนึ่งเป็นผู้สำเร็จ ราชการแทนพระองค์ แปด พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชนะครับ สันตติวงศ์นะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อย พสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็มีเรื่อง นะครับ